สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวนะคะบ้านที่ รีวิวหมู่บ้านนะคะที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นอยู่นะคะ พอดีอันนี้นะคะที่มันก็แปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเราเนี่ย ยังไงล่ะเราเป็น สร้างเอาเองนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดู ก่อนแรกนะคะ มาดูที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันก่อนเลยนะคะ จะไม่มีชื่อเลยนะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่มีชื่อนี่บ้าหรือเปล่า นะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันใส แล้วก็มีหญ้าด้วยค่ะ ใสจริงนะคะ ใส ใสมากนะคะ ใส นี่ค่ะ ก็จะเป็น เจ้ามานะคะที่ นี่จะเป็นข้าวขนมปัง แล้วก็เนื้อหมูใยแมงมุม ต้นหญ้า อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ สวนครัว พืชผักนะคะ พืชผักต่างๆนะ แล้วก็จะเป็นข้าวก็จะเป็นฟางนะคะ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็ creeper ขอเตะมันทีละ นะคะ แล้วก็จะมีมานะคะที่ติดอยู่กับฟางนะคะ นี่ค่ะ มาดูคอกแกะกันก่อนเลย คอกแกะอาจจะมีให้ทุกคน เห็นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น คอกแกะนะคะ พอดีตัวนี้มีขน แล้วนะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะที่บาโบ นะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านพัก อันนี้จะเป็นหมู่ อันนี้จะเป็นบ้านค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา ดูอันพวกนี้กันเลย นี่นะคะ ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของคุณหมอนะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ สำหรับ เดี๋ยว <coughs> สำหรับคนตายนะคะ คนไหนตายเนี่ยก็จะได้มาอยู่ที่นี่เลยนะคะ นะ นี่ค่ะจะเป็นศพคนตายนะคะ ซึ่งเป็นฝาแฝดกันนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำนะคะที่มี คนตายเยอะมาก เนี่ยแล้วเราก็ต้องตายด้วยอ้ายตกนรกนะคะ ตกนรกหมกไหม้ไปเลย ค่ะ แล้วก็มาดูเจ้าป้ายกันก่อนเลย เจ้าป้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นป้าย เจ้าป้ายก็คือป้ายไงนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดถูกใจ ฝากกด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วถ้าเกิดใครกดนะคะ ก็จะถ้าได้เสียงตืดแล้วก็จะรีบ เราก็จะลงคลิปใหม่เลยนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับเกม Minecraft นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ยูฮู เย็นค่ะ